ชิจกรรมสวนมุลความเพียรพักกลิ่งผรีมินานสวัทธศิลา068ครั้งที่47ประจำวันที่16มิุนายนพิศรัฐ218 ที16่16มิถุนายนพุทธศักราช2568เป็นวันที่47ที่ข้าพเจ้านายสวทิศิลาเพรถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพประประิศและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอจริยะบูชาเดียกครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อนคขละพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเธอ สมมาสมัมปุโตพระขาพุทธังพระขววันตังอภิวาทิเอเมอิสวาคาโตัวพระขวตาธรมโมธรรมมังนมัสสามิสุปฏิปันโนพระขาวตสาวกสังโฆสังฆังนามาเมีบูชาพระเฟรีพินา อรหังสมาสัมพุโธสุจิรังปานินิตปรินิพุโตคุณีหิธารมานุท่านิปารมิหิจติสติยาวชีวังอหังพุทังธรรมังสังฆังสารนังคตปูเจมิรัตนาตยังธรรมังจรามิโสตินาบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักวาเรโส Atara kacantuhu dewata, Satamang munirajahasah, Sunantuhu sakamukatang, Sakhe kami jarupe, Kirisikaratale jantalikewimane, Kita ruanakane kehawatomi kete, kumacayan tuhu te waha, salatalawisame yakakanta panaka ditanta santike ุนันตุธรรมสวนาแนโลยัมพทันตธรรมสวนาแนกลยัมพทันตธรรมสวนาแนโลยัมพทัน Namo tassa bhagavato arahato sama sambuddhasa Namo tassa bhagavato arahato sama sambuddhasa Namo tassa bhagavato arahato sama sambuddhasa Buddhang saranang gacchami dhammang saranang gacchami Sanghang saranang gacchami tutiyampi saranang kaca mitu dhammang saranang kaca mitu tiyam pi sangkang saranang kaca mi tatiyam pi putang saranang kaca mi tatiyam pi dhammang saranang kaca mi tatiyam sangkang saranang kaca, nati me saranang anjang putu me saranang warang เอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมหุนตุสัพพธานาทิเมสราณังอันยังธัมโมเมสราณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมหุนตุสัพพธานาทิเมสราณังอันยังสังโฆเมสราณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมหุนตุสัพพธาบทสวดีรัตนาปนามคาถา พุทธ so, so, it ah ังนเมรัตนะพุทธาสรีรัจิตังธรรมังนเมรัตนะพุทธาวิสุทธิสารังสังฆังนเมรัตนะพุทธสุสุตพุทธสุสีรทิทิงเอตังนเมีติรัตนะรัตนะตยวหังสัมมาสมุ ริตาวัตถ an um ุวิเศษสภูตังอัญโยยานยุตตาคุณโยข้าวสัพพวัตตังอะสุมิตยามิปิเทวายธาติทันเทเอกังวินาติติทิตตะเรสมสสัมภเวนโลเกกธาเจจจเจเรนจะปตุภูตังคำพีระยานวิสยังอธิโทธาสัถัง วิญญาณแห่งปัญธิตาชนีห่วิชันยรูปังโลกรมีเกอเกกระทันจูปัาภณียังเกสันเกสุทุวิธิตังคุณกายตายานามีเยวชนะตายะสุวิสุตัมเปีสมุปัสสตังมานะเสสุทัสสัสสะทัทานังปุญญาธิกานามาสมุตตามปุณญะูมัง ทุกข์พมุชนามุขาสระนังขตานังภูชาระเฮสุป aramanga ปิพุชนยังนิพพานาสัจฉิกิริยายุปนิสยัตถังสัมมาคิเลสะมะละโศทนาสิทธิยาจะสาธุเหยธากุสเลหุปัสสีวนียังปานิจาปิสระนังขมณียเมวะตสำมาหิตังติระตานังสระนังขตัมหะ ราตินทิวังขณะนีส่วนมัสมานาปูเชมะจาเบสสะสตังสุปสันนิกิตตาตถาหนุปาริจาริยาสัทธรตาจาปุญเะนะตถาสุขเตนะสุขีพเวมุเตเชนะตาสาจ่าสัทภิสุวัติหัวโตโยเจทธรรมวินัยมีปมานับูโตโลกุตระภิสมยโย นิยโตสุโพชังตัสโสปณิสสยะจะยายายามิปิหูโตวัตตุเตเยปริจิโตสุปสาธกาโรมนคระสิทธิคาถาโยจกุมะโมหะมาราปกัฏโฐสามังวะภูโตสุขโตวิมุตโตมารสาปาสาวินิโมจยันโตปะพีสิเขมัง ชนณตังวินเอยังภูตังวรันตังสิรสานมามิโลกาตานาทันจวินายกันจาตันเตชะสาเตชะยสิเทโมตุสัพพันตรายาจาวินาเสม็นตัวธรรมโมทโชโยวิยะตาสะสะทธทเสสีโลกสสวิสุทธิมาคังอิญญาณิโกธรรมมัทธาสาธาริย तातावहो सति करो सुखिनोऽधं मं वरन्तं शिरसा नमामिमोहं पथाराङ्गुपसन्तताहंसन्तेश होतु सफन्तराया च विना समिन्त्व समसेन सुखतनुको यो लोकस पापुपा किले सकेता सन्तोषयं सति नियोचकोच สวากาตธรรมังวิตตังคารุติสังขังวรันตังสิระสานามิพุทธานุพุทธังธรรมสิระทิฏิเงตันเตชะสาเตชะยะสิเทหัวตัวสัพันธรายาจาวินาเสมตัวบทสวดมโนกาตปะกาคาถานโมวราหะโตสัมมาสัมพุทธสัมเหสีโนนโม อุตมะธรรมะสาวาคาตศเวะเตนิธานโมมหาสังขสัปิวิสุทธเสราทิฏฐิโนนาโมโอมาตายาตัสสาตนาตยาสสาทุกังนาโมโอมกาติตสาตัสวตุตยาสเปนาโมการปภพาวนาวิขัตฉันตุปัตวานาโมการานุภาวนาสวัตถิหตุ สัพพะตะนโมคารสัตเตชินาวิธิมิโมมิเตชวะ